1.8 ล้านนะครับคันนี้ ตอนออกใหม่ๆ ตอนนี้เหลือแค่ 300,000 กว่าครับสำหรับ Honda Accord 2.4 TECH รุ่นท็อปสุดนะฮะตัวนี้ เมื่อก่อนออกใหม่ๆนี่แพงจริงครับ รถอะไรเกือบ 2 ล้าน ราคาเบาๆครับ 389,000 บาทครับ ไม่ต้องคิดมากเลยครับตอนนี้ มาพร้อมกับล้อแม็ก เอ็นไกขอบ 18 นะฮะ ยางใหม่ๆ รถเพิ่งเข้ามานะครับ รีวิวก่อนล้าง ห้องเครื่องเลอะเทอะนะครับ ล้างให้ใหม่ๆสวยๆเลยครับ รถสวยเดิมบางนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆคานหน้าเดิมๆฝากระโปรงเดิมครับ สกปรกไม่ได้ล้างเฉยๆครับ ล้อแม็กสวย ดูภายในนะฮะ นี่เบาะหนังปรับไฟฟ้ามี memory นะครับ พวงมาลัย multifunction sunroof น่าใช้มากครับรุ่นนี้ ออกห้างก็แพงตอนนี้เหลือ 300,000 กว่า คุ้มๆครับ สนใจก็สะกิดมาได้เลยนะครับ